วันนี้มีเครื่องหนีบผมยี่ห้อดิมิตันนะ เอามาซ่อมสองเครื่องเลยรุ่นเดียวกันนะฮะไฟไม่เข้า ไฟตัวเนี้ยมันจะมีเป็นรูป จะเป็นที่สายคอสายเนี่ย ระหว่างคอสายเนี่ย ระหว่างสายกับตัวเครื่องเนี่ย มันมีปัญหา ถ้าเราขยับมันจะติด ตัวนี้จะต้องเปลี่ยนสาย แล้วก็ข้างในอ่ะต้องทำความสะอาดระหว่างหน้าสัมผัสหน้าคอนแทคมันตรงเนี้ย แกะวิธีแกะเราก็ต้องเอาตัวล็อกตัวนี้ออกก่อนนะ เอาตัวล็อกตัวนี้ออก แล้วก็แกะตรงนี้ออก แล้วก็จะมีน็อตนะฮะ แต่ละรุ่นจะแกะไม่เหมือนกัน ต้องค่อยๆแกะนะ เดี๋ยวมันแตกนะครับ เครื่องหนีบผมดิมิตัน